บทที่ 866 ไม่จำเป็นต้องสืบทอดพลังของต้นไม้บรรพบุรุษ ตอนนี้แท้งซานได้รับการยอมรับจากผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่า และไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะว่าพี่ชายของเขาจะมีอำนาจมากขนาดนี้หลังจากห่างหายไปหลายปี ถังซานยิ้มและกล่าวว่า ท่านผู้อาวุโสทุกคนได้โปรดในเมื่อผู้อาวุโสทุกคนเห็นชอบจากข้าแล้ว ข้าจะทำหน้าที่ของข้าเอง ผู้เฒ่าคนแรกถอนหายใจและกล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าข้าเคยทำให้ขุ่นเคืองมาหลายครั้งแล้ว โปรดลงโทษข้าด้วย ถังซานโบกมือและพูดว่า ฉันไม่สามารถพูดการลงโทษใดๆ ผู้อาวุโสก็คิดถึงความปลอดภัยของกลุ่มของเราด้วย โดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่ทำลายบรรยากาศที่สร้างขึ้นเพียงเพราะผู้อาวุโสที่เห็นแก่ตัว เขาไม่กังวลว่าผู้เฒ่าเหล่านี้เห็นแก่ตัวแค่ไหน ภายใต้การยับยั้งที่แข็งแกร่งเพียงพอ ภายใต้ความฉลาดของบรรพบุรุษต้นไม้ พวกเขาไม่กล้าทำอะไรเลย เมื่อได้ยินคำพูดของถังซานผู้อาวุโสคนแรกก็หลั่งน้ำตาเขาสำลักและกล่าวว่า ใช่ท่านผู้เฒ่าท่านไม่รู้หรือว่าตระกูลของพวกเราต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใดตั้งแต่บรรพบุรุษของต้นไม้ผอลออยหลับไป เคารพบรรพบุรุษของต้นไม้และเคารพในบรรพบุรุษต้นไม้เป็นบรรพบุรุษ แต่ที่จริงแล้วเพื่อให้ได้พลังงานชีวิตระดับสูงของเผ่าเรา เราจึงแอบปล้นคนในตระกูลของเราและซื้อและขายในตลาดมืด เราไม่กล้าออกจากเมืองชั้นในง่ายๆ ฉันกลัวถูกวางแผนฉันกังวลด้วยว่าเมื่อพลังของบรรพบุรุษต้นไม้อ่อนแอลงหลังจากการสืบทอด จะทำให้กลุ่มของฉันมีโอกาสทำลายล้างเผ่าได้จริงๆ ฉันจึงหยุดคุณก่อน จุดจุดอัญประกาศคู่ แท้งซานขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า อย่ากังวลต้นไม้บรรพบุรุษได้ตื่นขึ้นแล้ว จากนี้ไปไม่มีเผ่าพันธุ์ใดสามารถแตะต้องตระกูลของฉันได้ และฉันจะหาวิธีค้นหาสมาชิกกลุ่มที่ถูกปล้น ใครก็ตามที่ฆ่าฉันตระกูลที่มีหลักฐานแน่ชัดจะเผชิญการแก้แค้นของตระกูลข้า เขาเพิ่งพูดที่นี่แสงสีฟ้าบนร่างกายของเขาและแสงสีฟ้าบนลำต้นของบรรพบุรุษต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังเขาก็พร่างพรายไปพร้อมๆกัน ปรมาจารย์ ผู้อาวุโสต่างตื่นเต้นด้วยน้ำตากลอเบ้า นี่ไม่ใช่การเสแสร้งตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองถูกกดขี่มานานเกินไป เมื่อเห็นบรรพบุรุษของต้นไม้ฟื้นขึ้นมา ในตอนนี้ผู้อาวุโสเหล่านี้ก็ตื่นเต้นมากเช่นกัน สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือแท้งซานรู้สึกประหลาดใจอย่างมากในเวลานี้ ต้นไม้บรรพบุรุษฟื้นขึ้นมาในระดับหนึ่งและควบคุมแหล่งที่มาของชีวิตได้อีกครั้ง จากมุมมองนี้มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับทั้งทวีปนางฟ้า มันจะช่วยเพิ่มโชคของทวีปนางฟ้าอย่างมาก ท้ายที่สุดนั่นคือที่มาของชีวิต ด้วยวิธีนี้ตระกูลจิ้งจอกสวรรค์จะสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างแน่นอน และกำไรก็ไม่น้อยดังนั้นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่เคยถูกโจมตีอย่างหนักมาก่อนนั้นมีแนวโน้มที่จะสามารถฟื้นตัวสู่จุดสูงสุดในช่วงเวลาสั้นๆและเป็นไปไม่ได้ที่จะไปไกลกว่านี้ ความแข็งแกร่งของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์และโชคของทวีปนางฟ้านั้นเชื่อมโยงกันมานานแล้ว นี่ไม่ใช่สิ่งที่แท้งซานอยากเห็นแต่ต้นไม้บรรพบุรุษนั้นพิเศษมาก ในฐานะที่เป็นแก่นแท้ของต้นกำเนิดของชีวิต ในเวลานี้มันเป็นสัญชาตญาณของตัวเองมากกว่า ซึ่งสร้างโอกาสที่ดีสำหรับแท้งซานเนื่องจากตอนนี้เขาเป็นปรมาจารย์ที่เป็นที่รู้จักของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองมันจึงเทียบเท่ากับเขาที่ควบคุมพลังนี้ได้ นี่มันแย่มาก อย่างไรก็ตามตอนนี้แท้งซานกลัวที่จะยอมรับมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้ มีสองเหตุผลหลักหนึ่งคือบรรพบุรุษของต้นไม้ฟื้นสัญชาตญาณของเขาภายใต้อิทธิพลของพลังแห่งความโกลาหลและเริ่มควบแน่นและควบคุมแหล่งกำเนิดชีวิตของทั้งโลก พลังงานนี้มากเกินไปเมื่อถังซานยอมรับมรดกของบรรพบุรุษแล้ว เขาจะดูดซับแหล่งชีวิตจำนวนมากของดาวเคราะห์ดวงนี้ และโจมตีจักรพรรดิโดยตรงด้วยซ้ำ และนี่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าของดาวต้องการเห็น เขาและเจ้าของดาวบรรลุข้อตกลงในระดับหนึ่ง เพราะเจ้าของเครื่องบินหวังว่าเขาสามารถช่วยพรรคพวกให้บรรลุอาณาจักรแห่งเทพได้ในอนาคต และหลักฐานสำคัญไม่ควรส่งผลกระทบต่อการพัฒนาพรรคพวก ถ้าเขากลายเป็นจักรพรรดิโดยต้องเสียการดูดซับแหล่งที่มาของชีวิตของดาวเคราะห์ การเป็นจักรพรรดิของเขาจะต้องเผชิญหน้ากับการปราบปรามอย่างบ้าคลั่งจากเจ้าของดาวอย่างแน่นอน และถึงกับปราบปรามเขาด้วยพลังแห่งโลกทั้งใบ ถังซานก็รู้เรื่องนี้ดี ประการที่สองคือการฟื้นฟูจิตวิญญาณของบรรพบุรุษต้นไม้ในระดับหนึ่งไม่รับรู้อย่างเต็มที่ว่าเขาเป็นผู้สืบทอด ท้ายที่สุดเขาไม่ใช่กลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทอง แต่เป็นมนุษย์ ผู้คนในตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองตรงหน้าคุณจำไม่ได้ แต่ในฐานะที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตสำหรับทั้งโลก ต้นไม้บรรพบุรุษจะไม่ทราบว่าเขาเป็นมรดกทางสายเลือดโดยตรงหรือไม่ ดังนั้นหากตอนนี้เขาสืบทอดพลังของบรรพบุรุษต้นไม้ เป็นไปได้ว่าเขาจะต้องเผชิญการต่อต้านจากบรรพบุรุษของต้นไม้ ตอนนี้ชูซูยอมรับเขาเป็นโฆษกโดยสัญชาตญาณ นั่นเป็นเพราะผลของพลังแห่งความโกลาหลซึ่งเทียบเท่ากับแท้งซานที่ช่วยชีวิตชูซูและผู้มีพระคุณแต่สิ่งนี้แตกต่างจากมรดก ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากมุมมองทั้งสองนี้ ถังซานจึงไม่สามารถรับมรดกของบรรพบุรุษได้ในขณะนี้ ประเด็นแรกคือไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้เจ้านายของดาวจะไม่มีวันยอมให้สถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น แต่มันเป็นไปได้ที่จะได้รับการยอมรับจากบรรพบุรุษของต้นไม้มากขึ้น ตอนนี้ชูซูปฏิบัติต่อเขาในฐานะผู้มีพระคุณไม่มีปัญหาสำหรับเขาที่จะควบคุมพลังของชูซูในระดับหนึ่งแต่ถ้าเขาต้องการได้รับการยอมรับเพิ่มเติม แม้จะเหมือนกับเผ่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเผาต้นไม้น้ำเงินทอง การจะได้รับการอนุมัติจากบรรพบุรุษของต้นไม้นั้นสำหรับแท้งซานนั้นมีประโยชน์มากมายอย่างหนึ่งคือการได้รับสารอาหารจากต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้มากขึ้น และอีกคนก็ได้รับการอนุมัติจากปรมาจารย์แห่งโลกมากขึ้น ปรมาจารย์แห่งดาวฟ้าหลันคือสิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็น แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ในหมู่พวกเขาบรรพบุรุษของต้นไม้ซึ่งรวมอยู่ในระนาบทั้งหมดมีตำแหน่งที่สำคัญมากในนั้น นี่คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเป็นที่มาของชีวิต ดังนั้นหากแท้งซานสามารถได้รับความโปรดปรานจากต้นบรรพบุรุษ มันก็เทียบเท่ากับการได้รับความโปรดปรานจากดาวในระดับหนึ่งซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับเขาในอนาคตอย่างแน่นอน ในช่วงระยะเวลาก่อนหน้าขอองค์การเพาะปลูกแท้งซานค่อยๆเข้าใจประเด็นนี้ดังนั้นเขาจึงเข้ารับตำแหน่งผู้เฒ่าตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองไม่เพียงเพื่อประโยชน์ในการสืบทอดเท่านั้น ถังซานหันหน้าไปทางผู้เฒ่ายิ้มและพูดว่า ต่อไปฉันต้องถอยไปชั่วระยะเวลาหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจทุกสิ่งที่ต้นบรรพบุรุษนำมาให้เราหลังจากตื่นนอน ในเวลาเดียวกันฉันก็ตัดสินใจที่จะไม่รับมรดกของต้นบรรพบุรุษสำหรับบัดนี้ต้นบรรพบุรุษตื่นขึ้น พลังงานชีวิตมีมากเกินไปจึงไม่เหมาะที่จะสืบทอดต่อจากนี้ เมื่อฉันเป็นจักรพรรดิในอนาคตจะไม่สายเกินไปที่จะสืบทอดมัน เมื่อได้ยินถังซานพูดเช่นนี้ผู้อาวุโสทุกคนโดยเฉพาะผู้อาวุโสคนแรกก็อดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ ไม่มีใครคาดคิดว่าหลังจากที่ได้รับความยินยอมจากผู้อาวุโสทั้งหมดแล้ว แท้จริงแล้วเขาเลือกที่จะไม่รับมรดก รู้ไหมมรดกนี้เป็นความฝันของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองทั้งหมด แต่ถังซานยอมแพ้อย่างง่ายดาย ผู้เฒ่าคนแรกพูดอย่างลังเล ผู้เฒ่าถ้าคุณยอมรับมรดกตอนนี้คุณจะมีโอกาสเจาะทะลุโดยตรงเพื่อเป็นจักรพรรดิหรือไม่ ทำไมไม่เจาะเข้าไปโดยตรงล่ะ อัญญประกาศคู่ ถังซานส่ายหัวและกล่าวว่า ยังไม่ถึงเวลาพูดได้ว่าเป็นโฆษกของบรรพบุรุษต้นไม้ บรรพบุรุษของต้นไม้เพิ่งปลุกพลังส่วนหนึ่งของมันขึ้นมา มันจำเป็นต้องควบคุมพลังทั้งหมดให้ดีขึ้น ของชีวิตการฟื้นตัวก็ต้องใช้เวลาเช่นกัน ในเวลานี้ข้าไม่สามารถส่งผลต่อการฟื้นคืนชีพของบรรพชนได้ด้วยตนเอง ยิ่งกว่านั้นบรรพชนได้ให้อะไรแก่ข้ามากมายเพียงพอแก่การย่อยได้นานเวลาหลังจากที่ฉันล่าถอยฉันจะไปที่ต่างๆในอาณาจักรวิญญาณเมืองใหญ่ๆได้ออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือกลุ่มคนที่หลงทางของเรา และยังให้เผ่าอื่นๆเข้าใจด้วยว่ากลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองจะขายหน้าไม่ได้ ก่อนในการรับมรดกของบรรพบุรุษต้นไม้ฉันจำเป็นต้องทำประโยชน์ให้ตระกูลของฉันเพียงพอ ตอนนี้มีคุณสมบัติแล้วที่จะลงมือบนเส้นทางสู่การเป็นจักรพรรดิ เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดผู้อาวุโสทุกคนก็อดไม่ได้ที่จะขยับตัว ในขณะนี้แท้งซานในดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเฉลียวฉลาด ใบหน้าของเหมียวเซินแดงขึ้นและดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ การถอยของแท้งซานอยู่ตรงหน้าร่างของชูซูและผู้อาวุโสก็ผลัดกันปกป้องธรรมะให้กับเขา บทที่ 867 ช่วยเหลือผู้สูญหาย และเรื่องที่จักรพรรดิคิงคองถูกจู่โจ้ซัดได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วราวกับไฟป่าและแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วทั่วทั้งอาณาจักรริชเชน ท้ายที่สุดนั่นคือจักรพรรดิ ยิ่งกว่านั้นจักรพรรดิซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านพลังป้องกันที่ยอดเยี่ยมของเขาถูกบรรพบุรุษของต้นไม้ล้มลงด้วยพลังอันยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์และโลก ขอเพียงถามทั่วทั้งทวีปว่าใครสามารถทำเช่นนี้ได้ด้วยกำลังล้วนๆ เผ่าต้นไม้น้ำเงินทองซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นทรัพยากรมาช้านาน ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในวิสัยทัศน์ของมหาอำนาจรายใหญ่ การล่าถอยของแท้งซานไม่นาน7วันต่อมาเขาตื่นจากการล่าถอยอีกครั้ง ในช่วง7วันนี้ครั้งแรกที่เขาพยายามสื่อสารกับบรรพบุรุษของต้นไม้ด้วยความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์ของเขา ชูซูมี่สัญชาตญาณจริงๆไม่ใช่การปลุกปัญญาแต่อาศัยผลของพลังแห่งความโกลาหลถังซานได้สร้างความสัมพันธ์บางอย่างกับต้นกำเนิดของชีวิตบนดาวดวงนี้ ชูซูโดยอาศัยความยุ่งเหยิงของพลังแห่งความโกลาหลแท้งซานถึงบางอย่างขอบเขตเขาสามารถยืมพลังของบรรพบุรุษได้ แต่ตามที่เขาคาดไว้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะส่งต่อพลังของบรรพบุรุษให้เขา ถ้าเขามีความรู้น้อยเขาจะถูกบรรพบุรุษต่อต้าน แต่7วันนี้ไม่ได้ไร้ประโยชน์ ในขณะที่แท้งซานผสมผสานกับบรรพบุรุษของต้นไม้ด้วยพลังงานแห่งความโกลาหล ในขณะที่ดูดซับพลังงานชีวิตมหาศาลที่บรรพบุรุษของต้นไม้ป้อนกลับให้เขา เขายังคงหล่อเลี้ยงและปรับแต่งร่างกายของเขาต่อไป ทำให้พลังชีวิตและความแข็งแกร่งทางกายภาพของคุณดีขึ้นอย่างมาก ยกเว้นการแปลงจิ้งจอกสวรรค์เครื่องหมายสายเลือดอื่นๆทั้งหมดของเขาได้รับการยกระดับเป็นระดับที่ 11 แม้แต่แบรนด์สายเลือดสุดยอดอย่างร่างทองคำและจักรพรรดิเงินครามก็ยังได้รับการปรับปรุงและประโยชน์มากมาย รวมการเพาะปลูกลำดับที่ 11 ของเขาอย่างสมบูรณ์ และถังซานพบว่าเมื่อเขาใช้พลังงานชีวิตของบรรพบุรุษต้นไม้เพื่อผสานและปกป้องกลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทอง เขาสามารถใช้พลังของบรรพบุรุษต้นไม้ได้มากขึ้น เห็นได้ชัดว่าเพราะบรรพบุรุษของต้นไม้รู้สึกละอายใจกับกลุ่มโดยสัญชาตญาณ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาได้ดำเนินการรับรู้และวิจัยอย่างรอบคอบในเรื่องนี้ ด้วยการเชื่อมโยงของพลังแห่งความโกลาหลตัวตนของเขาในฐานะโฆษกของบรรพบุรุษต้นไม้จึงได้รับการยอมรับจากชนเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองทั้งหมด ทั้งเมืองไม้ได้รับการต่ออายุใหม่ทั้งหมด เต็มไปด้วยพลังชีวิตมหาศาลและบูรณาการมากยิ่งขึ้น พลังของบรรพบุรุษต้นไม้เพิ่มขึ้นซึ่งสัมผัสได้จากทุกตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทอง แต่นอกเหนือจาก3วันแรกของความกระตือรือร้น พลังที่แผ่ออกมาจากบรรพบุรุษของต้นไม้จะส่งผลต่อกลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองเท่านั้นมันไม่มีผลกับเผ่าพันธุ์อื่น เมื่อถังซานตื่นจากการฝึกฝนผู้อาวุโสของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองที่ปกป้องเขาอยู่ก็ลืมตาขึ้นไม่ได้ และทุกสายตาก็เพ่งมองมาที่เขา ถังซานลุกขึ้นและผู้อาวุโสก็ลุกขึ้นทีละคนโค้งคำนับเขา รัศมีสีน้ำเงินทองพุ่งเข้ามาในดวงตาของแทงซานและพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า ผู้อาวุโส ผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้อยู่ที่นี่ ผู้อาวุโสคนแรกมาหาถังซานและคำนับด้วยความเคารพ เขาได้ละทิ้งความเห็นแก่ตัวไปโดยสมบูรณ์แล้วเพราะว่าหลังจากที่แท้งซานกลับมายังต้นไม้บรรพบุรุษผลประโยชน์ที่ทุกคนได้รับนั้นยิ่งใหญ่กว่าเมื่อก่อนมาก ตอนนี้ผู้อาวุโสทุกคนต่างมั่นใจแล้ว ไม่ต้องพูดถึงว่าเนื่องจากการมาถึงของแท้งซานพลังของบรรพบุรุษต้นไม้ได้กวาดล้างจักรพรรดิคิงคองออกไปว่ากันว่าจักรพรรดิคิงคองได้รับบาดเจ็บจริงๆและเขาไม่สามารถหนีไปได้หลังจากกลับมา ช่วงนี้มีธุระอะไรที่ต้องจัดการไหม ถังซานถาม ใช่มีใครบางคนจากสำนักบรรพบุรุษกำลังรอการล่าถอยของเจ้าอยู่ ผู้อาวุโสกล่าวด้วยความเคารพ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า ได้โปรด ไม่นานหลังจากนั้นทูตจากราชสำนักบรรพบุรุษก็ถูกนำตัวไปโดยชาวต้นไม้น้ำเงินทอง เมื่อเห็นผู้ส่งสารนี้ถังซานก็อดไม่ได้ที่จะขยับตัวเล็กน้อยในใจ ตัวนี้มีรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาตัวตรงและดูเหมือนมนุษย์มีขนสีขาวเพียงไม่กี่เส้นที่ใบหูเผยให้เห็นเชื้อชาติของมัน ผู้ส่งสารที่มาจากตระกูลจิ้งจอกสวรรค์จริงๆคุณต้องรู้ว่าแม้เหมยกงจื่อจะอยู่ที่เมืองเคอรี่ ผู้ส่งสารส่วนใหญ่ที่มาเป็นเผ่าพันธุ์ต่อสู้อื่นๆ เมื่อเห็นถังซานทูตจากตระกูลจิ้งจอกสวรรค์ให้ความสนใจกับหนามทั้ง8ที่อยู่ข้างหลังเขาอย่างชัดเจนมากขึ้น จากนั้นจึงมองไปที่บรรพบุรุษต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างหลังเขา โค้งคำนับและแสดงความเคารพด้วยท่าทีที่ต่ำต้อยมากหลิงเทียนแห่งตระกูลจิ้งจอกแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษของต้นไม้และปรมาจารย์ทองคำสีฟ้า พลังปีศาจระดับราชาปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เพียงแค่ชำเลืองไปที่ฝ่ายตรงข้ามแท้งซานตัดสินการฝึกฝนของฝ่ายตรงข้ามและเขารู้สึกได้ชัดเจนว่าหลังจากที่อีกฝ่ายมาที่นี่เขาใช้พลังของสายเลือดโดยตรงไม่ใช่เพื่อควบคุมโชคที่นี่แต่เพื่อสัมผัสถึงโชคที่นี่โดยเฉพาะว่าบรรพบุรุษของต้นไม้มีจริงหรือไม่ บนพื้นผิวแท้งซานแซงทำเป็นเพิกเฉยสิ่งที่อีกฝ่ายสามารถรู้สึกได้เขาก็รู้สึกได้เช่นกันเขายังเป็นจิ้งจอกสวรรค์ระดับที่10และจิ้งจอกสวรรค์ของเขานั้นสูงกว่าการเปลี่ยนแปลงของจิ้งจอกสวรรค์ทั่วไปไม่สนใจการสอบสวนของอีกฝ่ายเขาแค่ยิ้มแล้วพูดว่ายินดีต้อนรับสู่ผู้ส่งสารสารบรรพบุรุษฉันไม่รู้ว่าทำไม อัญญประกาศคู่บรรพบุรุษต้นไม้กำลังฟื้นตัวจริงๆภายใต้การกระตุ้นของพลังแห่งความโกลาหลเขาได้ปลุกสัญชาตญาณบางอย่างและรวมพลังชีวิตดั้งเดิมของดาวเคราะห์อีกครั้งนี่เป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอนดาวฟ้าหลั่นเองมีระดับที่สูงมาก ในฐานะที่เป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตและแม้แต่ส่วนหนึ่งของผู้เชี่ยวชาญของดาวในแง่ของปริมาณพลังงานชีวิตทั้งหมดแม้แต่จักรพรรดิคริสตัลในอดีตก็ยังด้อยกว่ามากท้ายที่สุดบรรพบุรุษของต้นไม้มีความสามารถในการผสมพันธุ์และการฟื้นตัวของบรรพบุรุษของต้นไม้จะนำไปสู่ความโชคดีของทวีปนางฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สำหรับเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองนั้นยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก เมื่อมองด้วยจิ้งจอกสวรรค์คุณจะเห็นลำแสงขนาดใหญ่ที่พุ่งสูงขึ้น ถังซานคาดว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์จะมองเห็นได้จากราชสำนัก ไม่ต้องพูดถึงมันใกล้มาก หลิงเทียนโค้งคำนับเล็กน้อยอีกครั้งและพูดว่า ฝ่าบาทจิ้งจอกสวรรค์ของพระองค์ยินดีที่ทราบว่าบรรพบุรุษของต้นไม้ฟื้นแล้ว และส่งข้ามาแสดงความยินดีเป็นพิเศษกับพระองค์ การฟื้นตัวของบรรพบุรุษของต้นไม้นั้นเป็นพรสำหรับทั้งมวล ทวีปนางฟ้าขอแสดงความยินดีและนำของขวัญพิเศษจากราชสำนักมามอบให้เหล่าขุนนาง ถังซานยิ้มและกล่าวว่า ผู้ส่งสารนั้นสุภาพมากฉันมีเรื่องจะแจ้งความต่อศาลบรรพบุรุษด้วย และครั้งนี้ฉันจะรบกวนผู้ส่งสารเพื่อนำคำขอของตระกูลของฉันกลับไปที่ศาลบรรพบุรุษในครั้งนี้ หลิงเทียนตกตะลึงครู่หนึ่งและพูดว่า ได้โปรดบอกฉันที ถังซานกล่าวอย่างเคร่งขรึม ตั้งแต่บรรพบุรุษของต้นไม้เผลอหลับไป ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองของฉันเป็นที่ต้องการของหลายตระกูลเพราะพลังชีวิตมหาศาลของมัน และมีพฤติกรรมการล่าและกักขังต่อกลุ่มของฉันเป็นจำนวนมาก สิ่งนี้ทำให้เกิดพัฒนาการของตระกูลเราที่ต้องทนทุกข์ ผลกระทบที่ร้ายแรงตอนนี้บรรพบุรุษของต้นไม้กำลังฟื้นตัว ฉันเป็นปรมาจารย์คนใหม่และฉันหวังว่าจะได้รับการยอมรับจากศาลบรรพบุรุษขอให้ทุกเผ่าพันธุ์สำคัญในเมืองหลักปล่อยสมาชิกกลุ่มของฉัน และนำซากของสมาชิกในตระกูลที่เสียชีวิตกลับคืนสู่กลุ่มของข้า นี่ หลิงเทียนไม่ได้คาดหวังให้ถังซานทำการร้องขอเช่นนั้นในเวลานี้ เผ่าต้นไม้น้ำเงินทองอ่อนแออยู่เสมอและถูกกลุ่มต่างๆรังแกทุกคนรู้ดีถึงประโยชน์ที่สมาชิกต้นไม้น้ำเงินทอง สามารถนำมาได้สมาชิกของสายเลือดโดยตรงของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองนั้นมีค่ายิ่งกว่า ในเวลานี้คำขอของแท้งซานก็สมเหตุสมผลอย่างไรก็ตามตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองก็เป็นผู้ควบคุมเมืองใหญ่เช่นกัน ไม่มีใครสนใจมันจนกว่าบรรพบุรุษของต้นไม้จะตื่น ส่วนใหญ่บรรพบุรุษดุกลุ่มต้นไม้สีน้ำเงินทองสำหรับการกระทำของพวกเขา แต่จริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างไรก็ตามการตื่นขึ้นของบรรพบุรุษต้นไม้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อทั้งทวีปนางฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรพบุรุษของต้นไม้ที่ยิงด้วยตัวเอง บินจักรพรรดิคิงคองซึ่งทำให้ทวีปตกใจมากยิ่งขึ้น จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ได้ส่งผู้ส่งสารไปเป็นตัวแทนของศาลบรรพบุรุษในครั้งนี้ เพียงเพื่อเอาชนะตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง แท้งซานกล่าวต่อ ถ้าคุณเต็มใจที่จะทำเช่นนี้ตระกูลของเราไม่สามารถไล่ตามทุกสิ่งในอดีตได้อีกต่อไป หากในอนาคตยังพบว่ามีกรณีการรุกล้ำหรือกดขี่สมาชิกกลุ่มของเรา เผ่าของเราจะไม่ต้องละความพยายาม เพื่อขยายแก้แค้นในไม่ช้าฉันจะไปที่เมืองใหญ่ด้วยความประสงค์ของบรรพบุรุษต้นไม้เพื่อค้นหาลมหายใจของเผ่าของฉันและช่วยผู้หลงทาง